สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกได้ คอมเมนต์พูดคุยถามไถ่กันมาใน คลิปที่พ่อใหญ่มหาเคยลงไว้แล้วนะครับ ไม่มีโอกาสเข้าไปตอบนะ สายตาไม่ค่อยดีนะครับ เป็นยุค 90 นะพ่อใหญ่มหาเป็นคนยุค 90 อายุอานามก็ 50 กว่าแล้วนะครับ สายตาไม่ค่อยดีใส่แว่นอีก2เลนเลยนะครับ ก็เลย นำ ข้อความในคอมเมนต์ต่างๆของสมาชิกเนี่ย มาตอบใน คลิปถัดไปนะนำ มากล่าวมาบอก ในคลิปถัดไปที่ท่านถามว่าทำไม ดู คืออย่างเงี้ย เอาน้ำส้มสายชูนะเพื่อนๆถ้าเราไม่เชื่อพ่อใหญ่มหานะ ถ้าคิดว่าไปหมักไปทอดไปแช่ไปเวฟไปตากมาเนี่ย ท่าน ไม่ต้องอันนี้ธรรมดาไปนะต้มน้ำร้อนเอาน้ำร้อนใส่แก้วแล้วเอาพระลงเนี่ย ถ้าหากว่าอบทอดแช่เวฟหมักตากมาเนี่ยไม่ถึง2 นาทีเนี่ยยุ่ยหมดนะ ถ้าหากของแท้ก็ยังคงรูปอยู่นะ ยังไม่พออีกนะต้มน้ำร้อนเนี่ยพิสูจน์เนี่ยเอาพระลงในน้ำร้อนๆเนี่ยเขาก็ไม่หลุดนะ แล้วก็สุดท้ายนี่ถ้าหากว่าใจกล้าพอนะ เอาน้ำส้มสายชูมาเลยใส่แก้วมาเอาพระลงอย่าให้เกิน7 นาทีนะเอาสัก 3-4 นาทีเนี่ยหรือบางที2 นาทีก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นของเจ๊ของปลอมหมักทอดแช่เม็บตากมาเนี่ย แค่2 นาทีเนี่ยก็ หลุดลุ่ยเนื้อผ้าเนี่ยหลุดออกหมดนะครับผ้าปลอมเนี่ยมันเนื้อไม่แน่นหรอกครับ นะ แต่ถ้าเป็นของแท้ดังกล่าวมาไม่ว่าจะแช่น้ำอุ่นหรือว่าต้มใส่น้ำร้อนหรือว่าเอาน้ำส้มสายชูมาขัดมาถูเนี่ยไม่หลุด เพราะเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสนิมเนี่ยมาจากด้านในท่านนะสมาชิกเนี่ย มาจากด้านในท่านนะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะนี่คือด้านข้าง นี่คือด้านข้างนี่คือด้านหลังเนี่ย หลายท่านมองว่าเหมือนพ่อใหญ่มหาเหมือนไปหมักไปตากไปทอดไปแช่ไปเวฟมานะ คือมองก็ไม่ผิดหรอกครับที่ท่านคอมเมนต์มาคือมองด้วยตาเนื้อเรา ไม่ผิดแต่ถ้าเราดูเนื้อใกล้ๆส่องจับ อย่างพ่อใหญ่มหาก็ให้ดูผ่านเลนมันก็จะขมุกขมัวนะ เข้าใจความรู้สึกเจ้าของคอมเมนต์นะ ถึงแม้จะมีกล้องขยายพ่อใหญ่มหาก็กล้องขยายแบบไม่ถึงหมื่นนะกล้องขยายแบบธรรมดา ถ้าท่านมีพระเนื้อหาอย่างเงี้ย ที่พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูอย่างเงี้ยถ้าท่านมีนะเมื่อท่านเปรียบเทียบแล้วท่านยังไม่อิ่มนะ ท่านไปหาท่าน search ดูได้นะครูบาอาจารย์หลายช่องนะแอดมินหลายท่านนะ ท่านซื้อเครื่องโอ้โหเป็นล้านก็มีนะหลายแสนเป็นล้านมาหลายท่านนะ ส่องถึงมวลสารเจาะดูอายุวัดค่าความชื้นสแกนค่าหาโมเลกุลควอนตัมนิวตรอนนิวเคลียสอิเล็กตรอน ใน องค์พระเลยนะ ความแห้งความชื้นมูลค่าดินหินเท่าไหร่เขาวัดมาให้เลยนะ มี ทีนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ให้ดูใกล้ๆกันสำหรับองค์นี้นะอันนี้ตอบไปแล้วนะตอบคำถามของเพื่อนสมาชิกไปแล้วว่า นั่นแหละพระที่หมักทอดแช่เวฟตากมามันดูง่ายนะ ดูง่ายเรามาดูองค์ของพ่อใหญ่มหาคือองค์นี้นะ องค์นี้ดูด้วยกล้อง แบบธรรมดานะเนี่ย เพื่อนๆดู เข้าใจนะเข้าใจคำหมาย เพื่อนสมาชิกที่คอมเมนต์มานะ ว่าทำไมเหมือนหมักเหมือนตากเหมือนทอดเหมือนแช่เวฟมาเนี่ย คือเนื้อพวกนี้ที่เขาไม่หลุดเพราะว่าเขาออกมาจากด้านในนะ เขาออกมาจากด้านในไม่หลุดนะเพื่อนๆเนี่ยเนื้อ เป็นชั้นเนี่ย คือเขาติดอยู่ด้านในนี่เหมือนกับเป็นเนื้อพองขึ้นมาเล็กๆเป็นตุ่มเล็กๆเนี่ย ภาษาพระเรียกว่าเนื้องอกนะ ท่านผุดขึ้นมา เนี่ยมันวาวเลยนะ พ่อใหญ่มหาเอาแปรงลวดนะ แปรงลวดมาถูก็ไม่หลุดเนี่ยเพื่อนๆไม่หลุดนะถ้าหากพระที่ไปหมักทอดแช่เวฟตากมาเนี่ย แปรงธรรมดาเราแปรงสีฟันเรานี่เอาไปสะกิดน้ำส้มสายชูมาขัดมาถูนี่หลุดลุ่ยออกหมดแหละถ้าเป็นพระที่ไม่แท้นะ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับดูเนื้อด้านใน เราเห็นก้อนมวลสารก้อนผงพุทธคุณนะ เต็มเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะ เพื่อนๆดูเกศท่านนี่อ่อนช้อยสะบัดพริ้วเลยนะ เรา ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้คือรอยปรินะรอยปริรอยแตก องค์นี้พ่อใหญ่มหานี่จัดให้เป็นองค์ครูเลยนะเพื่อนๆเนื้อครูเลยนะ เนี่ยเนื้อแตกปริออกมาเนี่ย เพื่อนๆดู เนี่ยเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับนี่ องค์ครูเลยทีเดียว เราจะเห็น ความงาม ตามร่องตามหลืบต่างๆ ของสมเด็จท่านนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับทีนี้ เพื่อนๆดูหน้าดูหลังดู ชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็น เป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับเป็น เม็ดเหล็กไหลนะเพื่อนๆดำๆอยู่ตรงเนี้ย เนื้อนิสัยเนี่ยขาวๆคุณเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณนิสัยเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆนี่มันวาว เนี่ย นะครับ ความงาม ดูเนื้อนะดูเนื้อพระเป็นไงครับเนี่ย สองชั้นเลยนะครับ สีใส เป็นเกล็ดแก้วเลยนะ สมาชิกดูนะครับ ความงามของท่าน ที่เราดู อย่างเงี้ยเอาแปรงลวดมาขัด มาถูไม่หลุดนะเพื่อนๆเนี่ย เขาติด ข้างในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เขาติดด้านในเนื้อพระเลยนะครับ ดูเนื้อเขานะครับ ดูง่ายนะพระแท้นี่เห็นไหมครับ ดูง่าย ดูง่ายแล้วก็ไม่ดูยาก รูเล็กๆหลุมเล็กๆเนี่ย เหมือนผิวดวงจันทร์เหมือนผิวคางคกนะ สมาชิกดูความงาม เนี่ยดูร่องรอยดูการปริดูการแตกของท่านนะครับ ปริออกแตกออกไปค่อนข้างเยอะนะองค์เนี้ย เนื้อนี่เหนียวแน่นนะ เนี่ยการแตกของเขาเนื้อที่เป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆนี่ เป็นเกล็ดแก้วเลยนะใส ยิ่งดูยิ่งฉ่ำ ยิ่งดูยิ่งนวลตานะครับ เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เป็นหลุม หลุมเล็กหลุมน้อยเนี่ย รอยปูไตรอยหนอนด้นนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูรอยแตก ไม่หลุดออกจากกันเนี่ยนะเวลาท่านปริออกเนี่ย ด้วยกาลเวลานะครับ ไม่หลุดออกจากกันนะครับ เนี่ยคือความเป็นธรรมชาตินะ รอยปิรอยแตกรอยบินนะเป็นธรรมชาติ แตกออกปริออก ยุบแยก เนี่ยเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ดูความงามเขานะครับ ดูเนื้อด้านในนี่ปูนเปลือกหอยเขานะ เขาเป็นอย่างนี้นะครับ ใสเป็นสำลีเลยนะ เราดูทุกจุดนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูด้าน นี่เรามาดูด้านข้างนะครับ เพื่อนสมาชิกดูนะครับ มี รูเล็กรูน้อยเม็ดเล็กเม็ดน้อยผุดขึ้นมาเนี่ย คล้ายกับเป็น เม็ดพระธาตุนะครับ ดูด้านข้าง ดูให้ครบทุกจุดทุกมุมนะครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆดู เนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุ ฉ่ำนวลเลยทีเดียวเนี่ย เม็ดเนี่ยงดงามนะเพื่อนๆ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดนี้นะครับ นี่คือบ่อน้ำตานะครับ ด้านข้างเนี่ยด้านข้างพระสมเด็จเนี่ยต้องไม่เรียบตึงนะครับ ถ้าองค์ไหนมีบ่อน้ำตานั่นนะยิ่งงามมากเลยนะ บ่อน้ำตาเราจะเห็นในขอบข้างพระสมเด็จค่อนข้างเยอะนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกเช่นนั้นนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูด้านหน้าท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือพระอุระ พระอุระนี่เรียกว่าบางท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะ ดูความฉ่ำของท่านนะครับ ฉ่ำนวลมากนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ตกอกตกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ